จากโจทย์ให้เรียงลำดับค่าจากน้อยที่สุดไปมากที่สุดมีค่าต่างๆแสดงอยู่ตรงนี้เห็นได้ว่าค่าพวกนี้อยู่ในเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์มาทบทวนกันสักหน่อยดีกว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ยหมายถึงระยะห่างระหว่างค่านั้นๆกับศูนย์หรือจะคิดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดค่านั้นเนี่ยเป็นค่าลบ ถ้าเกิดมันอยู่ในค่าสัมบูรณ์มันก็จะออกมาเป็นค่าบวกแต่ถ้าค่านั้นเป็นบวกอยู่แล้วค่าสัมบูรณ์ก็จะเป็นบวกต่อไปโอเคมาดูโจทย์กันค่าแรกเนี่ยคือค่าสัมบูรณ์ของ5 5ห่างจาก0เป็นระยะเท่าไหร่ คำตอบก็คือเท่ากับ5นั่นเอง ถ้าเกิดเราวาดบนเส้นจำนวนถ้าเกิดเราลากเส้นจำนวน เลข0อยู่ตรงนี้แล้วก็เลข5อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าระยะห่างเป็น5เพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของ5ก็คือ5นั่นเอง โอเคต่อไปนะครับ ค่าสัมบูรณ์ของ9ลบ7ค่าสัมบูรณ์ของ9ลบ7เนี่ยจะเท่ากับอะไรก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ2 2เนี่ยห่างจาก0เป็นระยะ2หน่วย ดังนั้นคำตอบก็คือ2นั่นเองถ้าเกิดเรามีค่าบวกอยู่ในค่าเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์มันก็จะออกมาเป็นเลขนั้นเพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของ2ก็จะเท่ากับ2ต่อไป ลองมาดูค่าสัมบูรณ์ของ5ลบ15กัน ค่าสัมบูรณ์ของ5ลบ15 5ลบ15เนี่ยเท่ากับอะไร5ลบ15ก็จะเท่ากับลบ10ค่าสัมบูรณ์ของ5ลบ15ก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบ10นั่นเอง ถ้าเกิดค่าสัมบูรณ์ใส่มีเลขค่าลบอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นค่าบวกเพราะฉะนั้นค่าสัมบูรณ์ของลบ10ก็คือ10เราก็วาดบนเส้นจำนวนได้สมมุติว่าลบ10อยู่ตรงนี้ใช้เส้นจำนวนดูนะครับลบ10เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายของเลข0แต่ว่าระยะเนี่ยมันก็จะเป็น10เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ10โอเคทีนี้ต่อไปค่าสัมบูรณ์ของเลข0ค่าสัมบูรณ์ของเลข0ก็จะเท่ากับ0นั่นเอง มันเท่ากับ0นั่นเอง โอเคก็อยู่บนเส้นจำนวนอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายค่าสัมบูรณ์ของลบ3ค่าสัมบูรณ์ของลบ3ลบ3เนี่ยอยู่ทางซ้ายของเลข0เป็นระยะ3หน่วยหรือว่าคิดอีกอย่างก็คือตัดเครื่องหมายลบออกไปค่าสัมบูรณ์ของลบ3ก็คือ3โอเคตอนนี้เราได้ค่าคำตอบทั้งหมดมาแล้วลองมาเรียงลำดับจากน้อยไปหามากกันดีกว่าในบรรดาค่าทั้งหมดนี้เนี่ยค่าไหนมีค่าน้อยที่สุดมันก็คือค่านี้นั่นเองค่าสัมบูรณ์ของ0คำตอบก็คือค่าสัมบูรณ์ของ0เนี่ยเป็นค่าที่น้อยที่สุดแล้วค่าต่อไปล่ะคือค่าอะไร ค่าต่อไปก็คือ2ซึ่ง2เนี่ยก็มาจากค่าสัมบูรณ์ของ9ลบ7เราก็เขียนค่าสัมบูรณ์ของ9ลบ7ลงไป ทีนี้ค่าต่อไปคือค่าอะไรมันก็เหลือค่าอยู่53เพราะฉะนั้นค่าที่น้อยที่สุดตัวต่อไปเนี่ยก็คือ3มันมาจากค่าสัมบูรณ์ของลบ3นั่นเองก็ใส่ลงไปค่าสัมบูรณ์ของลบ3 ต่อไปค่าที่น้อยที่สุดก็คือค่า 5 มันมาจากค่าสมบูรณ์ของ 5 สุดท้ายก็คือ 10 ซึ่ง 10 เนี่ยมาจากค่าสมบูรณ์ของ5ลบ15 ค่าสมบูรณ์ของ5ลบ15 เสร็จแล้วครับ